สวัสดีครับบัณฑิตใหม่ทุกคน ในนามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต ครูไข่ขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคน ตลอดระยะเวลาที่พวกเราศึกษาที่นี่ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความรู้ทางวิชาการ ประสบการณ์ และทักษะต่างๆที่พวกเราได้บ่มเพาะจากสถาบันแห่งนี้ จะทำให้พวกเราเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ นำความรู้ต่างๆเหล่านี้ไปประกอบอาชีพ และทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ครูขอให้บัณฑิตอันเป็นที่รักของครูทุกคน จงประสบความสำเร็จในชีวิต ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ
ในนามของคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมทุกท่านครับ การสำเร็จการศึกษาเป็นความสำเร็จที่จะเริ่มเรียนรู้และทำสิ่งใหม่อีกวาระหนึ่ง ขอให้บัณฑิตทุกท่านใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โดยยึดหลักความถูกต้อง คุณธรรม จริยธรรม ความเหมาะสม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ขอให้บัณฑิตทุกท่านให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งจะทำให้บัณฑิตสามารถรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านเทคโนโลยีและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในอนาคตได้ ซึ่งเป็นจุดเน้นของคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ท้ายนี้ขออวยพรให้บัณฑิตประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงาน คณะยินดีต้อนรับกลับบ้านคณะของเราทุกเมื่อครับ ขอบคุณครับ
Congratulations to each and every one of you on your well-deserved success. It has been a long journey, but you have made it through to graduation. For many of you, graduating from Faculty of Hospitality and Tourism, Prince of Songkla University has been a dream. But today, your dream has come true. You will soon start a new chapter of your life. This fantastic achievement will hopefully help you in your search for a good job, advance in your career, and pursue your dream. As you have officially graduated, you are now part of our alumni. You can all be very proud of this badge of honor. Please stay in touch and come back to visit us. You are always welcome at the F H T family. Congratulations once again and best wishes for the future.
สวัสดีบัณฑิตคณะวิเทศศึกษาทุกท่านค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและครอบครัวของบัณฑิตคณะวิเทศศึกษาทุกท่านนะคะ แม้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาบัณฑิตบางท่านอาจได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทั้งการต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการศึกษา โอกาสการได้งานทำ การประกอบอาชีพ การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตประจำวัน รวมทั้งการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรก็ต้องเลื่อนออกไปเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน อย่างไรก็ตามในขณะนี้เหตุการณ์เหล่านี้กำลังจะผ่านพ้นไป สถานการณ์เริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ก็หวังว่าบัณฑิตทุกท่านจะได้รับโอกาสที่ดีขึ้น ขอให้บัณฑิตทุกท่านรำลึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา นำมาเป็นบทเรียนใช้ในการวางแผนชีวิตต่อไป ด้วยความไม่ประมาท และตั้งใจทำงานประกอบอาชีพอย่างเต็มที่ในยามที่มีโอกาส ขออวยพรให้บัณฑิตทุกท่านประสบความสุข ความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรง ปลอดภัย มีความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า ไม่หยุดยั้งต่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ คณะวิเทศศึกษาขอให้กำลังใจบัณฑิตทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ในนามของวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ผมขอแสดงความยินดีและชื่นชมต่อผู้สำเร็จการศึกษาทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ผมขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจ และขอแสดงความยินดีกับผู้ปกครอง และครอบครัวของผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้ช่วยเหลือนักศึกษาให้สำเร็จการศึกษา ด้วยความรักและความเมตตา รวมถึงศิษย์เก่าของเราสำหรับการอุทิศตน และมีส่วนร่วมในการพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อย่างต่อเนื่อง อย่างที่พวกคุณทราบการสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ขออย่าให้เราพึงพอใจกับความสำเร็จนี้ ถึงเวลาแล้วที่คิดจะหาวิธีที่จะทำให้โอกาสนี้เป็นก้าวย่างสู่ความสำเร็จในอนาคต ผมหวังว่าพวกคุณจะมองไปรอบๆ และคิดว่าคุณจะมีส่วนร่วมกับชุมชนและสังคมของเราได้อย่างไร เราจำเป็นต้องพัฒนาความสามารถในการมีส่วนร่วมและพยายามทำให้ความสามารถนี้เป็นจริง เมื่อคุณเข้าสู่สังคมการทุ่มเทการทำงานและการสร้างสรรค์สิ่งดีๆอันถูกต้องและไม่ขัดกับจริยธรรม ถือเป็นการอุทิศตนที่มีคุณค่าของคุณต่อสังคมนี้ สุดท้ายนี้ผมเชื่อมั่นว่าพวกคุณทุกคนจะประสบความสำเร็จในอนาคต พวกเราอาจารย์และเจ้าหน้าที่จะคอยเป็นกำลังใจ สานต่อความสัมพันธ์และมิตรภาพอันดีไปตลอด ผมหวังว่าคุณจะฝึกฝนตนเองและสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองไปตลอด ขอแสดงความยินดีอีกครั้ง ขอบคุณครับ